สวัสดีนะจ๊ะ
เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม CROZZ ZERO นะครับผมแล้วก็อยู่กับพี่อิงคนเดิมนะครับผมอ่าวันนี้อยู่กับพี่อิงพี่แนทนะครับผมโดยในวันนี้นะครับผมเราจะมาเล่น
อืม
Minecraft Hunter นะครับผมเอาชีวิตรอดนะครับสองวันโดยผลัดกันออกล่านะครับผมอ่าช่วงนี้เราเห็นอ่ายูทูบเบอร์ฝรั่งเล่นนะครับอย่างเช่น Artisan Dream นั่นเองนะครับเราก็เลยมีความคิดที่อยากจะเล่นบ้างนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับท่านผู้ชมใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ live stream นะครับผมก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมให้เป็นสีเทานะครับอ่านะครับผมโดยในวันนี้นะครับผมเราเราจะอธิบายง่ายๆนะครับก็คือเอ่อเรานะครับผมจะมีของมาให้นะครับผมอยู่ภายในกล่องนะครับผมแล้วก็จะมีของสุ่มนะครับโดยเราสามารถสุ่มได้สองครั้งนะครับต่อหนึ่งตานะครับโดยจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะมีของภายในประมาณนี้นะครับอ่าจะมีธนูถ้าอันนี้คือของที่โชคร้ายนะครับอันนี้คือฝั่ง bad นะครับผมอ่าแล้วก็ส่วนแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นยา speed ที่เอ่อเอาไว้กินแล้วก็ทำให้เราแบบวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมอ่าก็จะเป็นถือว่าเป็นโชคดีไปนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Lucky Sword นะครับผมอ่าสองฝั่งเลยนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมจริงๆน่าจะเอาอันนี้เนาะ Unlucky Sword เนาะ
น่าจะมี
<laughs> มีมันมีมันมี Unlucky Sword แต่ช่างมันเราช่วยเราช่วยเราช่วยผู้เล่นนะครับก็จะมีประมาณนี้สุ่มได้สองครั้งต่อหนึ่งตานะครับผมอ่าก็คนที่อันนี้สำหรับคนที่เป็นไอ้นี่นะคนที่เป็นผู้เอาชีวิตรอดนะครับส่วนบล็อกนี้ก็จะเป็นที่สุ่มชื่อนะครับว่าใครจะได้เป็นคนล่าก่อนนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมาสุ่มชื่อกันนะครับอันนี้ของที่เรามีมาให้นะครับจะเป็น Lucky Block นะครับผม Unlucky ลบแปดสิบนะครับแล้วก็ Very Lucky นะครับแปดสิบแล้วก็จะเป็นเซต diamond นะครับเซตเอาชีวิตรอดแล้วก็จะมีปีกนะครับผมแล้วก็จะมีพลุนะครับซึ่งบอกก่อนเลยว่าพี่อิงอาจจะเคยบินแล้วนะครับแต่พี่ไม่เคยครับ <laughs> ไม่เคยใช้ปีกนะ
<laughs> ได้เปรียบ
<laughs> เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็น first impression ถามว่าเอ้ยแล้วทำไมพี่ไม่ไปลองบินก่อนล่ะเราอยากจะแบบว่าเก่งไงเราอยากจะโชว์โชว์โหดไงทุกคนอ่าก็คือเป็นลองทีเดียวในสถานการณ์จริงเลยนะครับนะครับผมโดยเอาชีวิตรอดนะครับก็คือตั้งแต่เช้านะครับถึงเช้าอีกวันหนึ่งก็คือเราจะเป็นการรอดแล้วนะครับแค่สองวันนะครับผัดกันล่านะครับผมแล้วก็ถ้าเสมอกันนะครับผมจะมีวันที่สามเกิดขึ้น
ต้นสด สาม
สองในสามนะครับประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพี่อิงเคลียร์ของในตัวหมดแล้วใช่ไหมครับอ่ะครับเคลียร์อีกรอบนึงเพื่อความชัวร์ครับผมอ่าอันนี้คือเคลียร์แล้วนะครับแล้วเราก็ทำการหยิบกล่องนะครับโอเคครับผมมาเรียบร้อยแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเดี๋ยวเราสุ่มกันก่อนนะครับว่าใครจะได้ล่าคนแรก
yes sir
ใคร <laughs> จะเป็นคนกดนะให้ใครกด
ตื่นเต้น เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
ไปชูหนึ่งเป่ายิงจุบ
ค้อนไกลกระดาษ กอง เย่ ชุบเอาค้อนด้วย
อ่า หิวอีมึงไม่หิวบ้างเหรออ้าว
อ๋อ
อ้าวพี่เป็นคนชนะนะครับผมเอาเหลือหัวใจเดียวพอดีเลยหิวข้าวอ่ะโอเคเรา reset ไปก่อนเพื่อนเอาอาหารมากินก่อนไปโอ้ย อย่างนี
Refresh
้ อ่ะโอเคพี่เป็นคนกดนะครับผมหนึ่งสองสาม จุ๊บ ขออ่านพามปรามปามพาปาปาปามอ้าวพี่ยิงเป็นคนเป็นก่อน นี่นี่นี่ไม่อ่านหรือพี่เป็นคนเป็นก่อน้ว่ะเอาว่ะโอเคครับผมเริ่มกันเลยนะครับหยิบของ
Yes sir โอ เอาแล้วคนล่าครับ
หยิบของแล้วคนล่าก็ใส่ใส่ชุดเกราะเหมือนกันครับผมใส่ชุดเกราะเหมือนกันครับอ่ะใส่ชุดเกราะเหมือนกันแล้วก็แล้วก็ไปจริงๆคนล่าผมขอเปลี่ยนกฎอย่างหนึ่งนะคนล่าจะมีดาบ
อืม
lucky อยู่ติดติดตัวอยู่หน่อยครับคนล่าเออเอาดาบเอาดาบ lucky ไปอันหนึ่งครับดาบ lucky บวกแค่ห้าสิบพอนะครับ บวกแค่ห้าสิบพอผมลืมไอ้นี่ให้ผมลืมเซตให้ตัด โอเคพี่นับเลยครับถึงยี่สิบครับผม อ้าตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> เราจะมี border หนึ่งร้อยบล็อกนะครับผมไม่ไกลมากก็จะจำกัดเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะบินให้ดูที่หลังนะครับ โอเคต้องเอาชีวิตรอดนะครับเริ่มเลย ลืมพี่อิงครับผมขอ time set ศูนย์ก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะโกงไป
อืม ได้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 
โอเค time set
สี่ เก้าแปดเจ็ดห้า
ศูนย์โอเค
เก้า แปด แปดแล้วแปดยัง
ยัง
แปด
ลืมไปต้องใส่ก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวถือว่าโกง
เจ็ด หก
คือห้ามทุบบล็อกนะครับระหว่างระหว่างนับจนกว่าเกมจะเริ่มถึงจะทุบบล็อกได้
ห้า สี่
คือตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับ world นะครับ
สาม สอง หนึ่ง
เสียวว่ะ โก
Zero let's go
ยิ่งแอบดูไปเนี่ย
ไม่ได้ดู
จริงเราจะหนีก็ได้แล้วครับหรือว่าเราจะฆ่า hunter ก็ได้แล้วแต่เราเลยครับ
อันนี้ตายของตกปะไม่ตกใช่ไหม
เอ่อ ของตกดิเอ้ยไม่ตกก็ได้ไม่ตกก็ได้ keep inventory หน่อย เอาของเอาของไม่ตกดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องมานั่งใส่ของใหม่นะครับก็คือเราห้ามทุบบล็อกจนกว่าจะนับนะครับพี่เมื่อกี้พี่วางไม้คืนไปนะครับ เอ๊ะเผลอๆพูด <laughs> ไม่นะ <laughs> ไม่นะ
ต้นไม้
อ่ะแล้วเราก็เลือกก็ได้นะครับว่าเราจะเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะจะฆ่า hunter ก็ได้หรือจะเลือกที่จะหลบหนีจนกว่าจะถึงเช้าวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ
อืม hunter น่าจะมีไฟแช็ก
ไม่เผาไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวแบบพัง <laughs> มึงนี่ไม่กล้าไม่กล้าให้คนไม่กล้าเล่นต่อเลยอ่ะ
<laughs> เกมเดียวจบ
เกมเดียวจบกันเหรอ อ่าผมใบ้ให้ครับพี่อิงผมอยู่ขอบวงครับ <laughs> ใบ้ให้เราต้องใบ้กันหน่อยช่วยกันเพราะว่าอันนี้เป็นขนาดสองร้อยบล็อกนะครับพี่พูดผิดไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งร้อยบล็อกนะครับเพราะว่าหนึ่งร้อยบล็อกตรงตรงนั้นมันเป็นทุ่งกว้างๆครับอืมเป็นทุ่งกว้างนะครับ
อืม
แต่สักพักหนึ่งผมจะออกแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องแอบก่อนเพื่อถ่วงเวลามาสักนิดนึงก็ยังดี
อยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะ
อยู่ตรงขอบวงครับพี่อิงแต่ไม่รู้ว่าฝั่งไหนนะ โอ้ยืนเต้นอย่างสบายใจเลยโอ้
เอ๊ะอยู่ไหนนะ
ชิวจังเลยชิวจังเลย
อยู่ตรงไหนนะ หาไม่เจอเลย
โอ้ชิวจังเลย <laughs> สร้างบ้านได้เลยเนี่ย เฮ้ยแบบนี้เล่นคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย
Hunter หาไม่เจอ Hunter ตาบอด
อ่าแล้วก็จะผมจะมีวิธีโกงอย่างหนึ่งก็คือ Hunter จะเฝ้าเครื่องอะไรนะครับอย่าลืมว่า ผมต้องยังไงก็ต้องกลับไปสุ่มนะครับแล้วแต่นะครับจะเฝ้าเครื่องก็ได้ ยังไงเราก็ต้องกลับไปสุ่มเพื่อที่เราจะเอาของดีกว่าถ้า Hunter พลาดผมไปกลับไปสุ่มได้ดาบ lucky block หนึ่งร้อย Hunter ก็จะถือว่าโชคร้ายไปนะครับ เราไม่มีโล่นะครับทุกคนเราเล่นแบบไม่ใช้โล่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวใช้โล่แล้วเกมมันจะนานเกินไปใช่ครับ
เกมมัน นาน
นะครับเราจะตีแป๊บเดียวตายแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ดวงนะครับตานี้ถ้าเกิด lucky ดาบ lucky ของพี่อิงออกแบบว่าออกแต่พวกแรงๆเอฟเฟกต์เยอะๆอย่างเงี้ยพี่ก็จะตายนะครับ ก็ก็แล้วแต่ดวงนะครับวันนี้ไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝีมือเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่น่าจะขึ้นอยู่กับดวงเฮ้ยผมเจอ lucky block ฟรีกลางทางว่ะขอพูดหน่อย เฮียอีก
โอ
ไม้่ <laughs> ข้าเปิดตำแหน่ง
โอ้เมดโพซิชันอย่างนั้นหรือข้าเพิ่งผ่านมาเอง
ไม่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  no ไม่น่าไปแอบเปิดเลย
อยู่ทางนั้นสินะ
ไม่น่าไปแอบเปิดเลย Jesus อ่าไม่น่าไปแอบเปิดเลยเรา The Place Position หนีก่อนหนีก่อนครับหนีก่อน อ่าลืมมีธนูเลยเนาะแบบนี้ไม่เป็นไรเอาไว้ใน อี พี หน้า
ขึ้น ไปไหนแล้วเนาะไปไหนแล้วเนาะ
โอ้
มันหนีเดี๋ยวรู้ก็ตาบอดว่ะ
เราต้อง ต้องไปหาเครื่องครับเราต้องไปหาเครื่องให้ได้เราต้องไปหาเครื่อง เฮ้ยเว้ยเราจะพูดทำไมเนี่ย <laughs> เราจะพูดทำไมเนี่ย เราจะพูดทำไมเนี่ย
โอ้
อ้า หนีหนี โอ้หนียากโอ้โหโคตรโหด ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่ไม่ได้ โอ้ยหนียากดาบลักกี้โคตรแรงอิง
สเต็ป พี วี พี ไม่มีอยู่แล้ว
แรงมาก โอ้ แม่งปิว
โอ้
ว้าเออเออเอา hunter hunter หนีเหรอ hunter หนี hunter หนีเหรอ hunter หนีเฉย hunter มึงจะไปไหน มึงมานี่
จุก
จุกเหรอจุกเหรอ วิวิโอ้โหจะตาย
อุ้ยอุ้ยจะตาย
จะตายจะตายจะตายหลบหลบลงน้ำ
ลาก่อน
ไม่นะเลือดมัน regen ไวว่ะ ไม่นะ เลือดมัน regen ไวมากเลยครับแต่ว่าดาบ
ถ้าเหลือใครเป็น hunter
ไม่ไม่นะแกเป็น hunter แกหนีฉันงั้นเหรอ เราได้โอกาสละ สุ่ม
ข้านะมีสเต็ปจุกอยู่ยังไงนะ
ไม่ โอ้ยของแย่ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ นี่ โอ้ยโอ้ย หู
โอ้โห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 
โอ้ไก่ไก่โอ้พี่อิงโอ้ยโอ้ โอ้ไปแล้วเดือดเดือด ติดพิษ ไม่กินไม่กินอาหารปั๊มสู้ด้วยว่ะ อยู่ไหนวะ เอ้า เย้ ในตาแรกเนี่ยเราเป็นฝ่ายชนะเมื่อกี้พี่อิงโดนเอฟเฟกต์อะไรครับเมื่อกี้โดนเอฟเฟกต์บินขึ้นไปข้างบนเหรอ
โดนทุกอย่างเออบินกันไปข้างบน
อ๋อเดี๋ยวเราอยู่ที่ดวงนะครับพอดีเมื่อกี้คือผมอ่ะไม่ได้กินอาหารเลยทุกคนต้องขอบอกก่อนแล้วเมื่อกี้เลือดผมเหลือประมาณครึ่งหลอดนะครับยุบไปประมาณสี่หัวใจนะครับสี่ถึงห้าหัวใจได้แล้วทีเนี้ยดันโชคดีนะครับตีแล้วได้เอฟเฟกต์ฮิวเลือดเลือดมันก็เลยเด้งกลับมา regen ใหม่นะครับโคตรโชคดีแล้วพี่อิงโดนทุกอย่าง <laughs> มันขึ้นอยู่กับดวงพอดีกูสุ่มได้ดาบ
โดนหมด
lucky หนึ่งร้อยอ่ะเพื่อน
โอ้โห
<laughs> บอกแล้วต้องพยายามเฝ้าเครื่องนิดนึงนะครับอย่าอย่าให้แบบว่าอย่าให้โซโบมาเขาเรียกอะไรมาสุ่มกล่องได้มาสุ่มเครื่องได้นะครับอ่ะคือปีกผมก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับผมแล้วก็เอ่อ lucky block ก็ยังไม่ได้เปิดเลยอ่ะถือว่าโชคดีไปนะครับมาในตาที่สองนะครับผมผมก็จะฝ่ายเป็นฝ่าย hunter นะครับมาต่อไปผมจะนับจนถึงยี่สิบบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวพี่อิงก็ไปแอบซะนะโอเค
โอเค
โอเคของครบไหมของครบยัง lucky block สองอันแล้วก็ดาบดาบ
ครบแล้ว
diamond นะอย่าเอาดาบ lucky block ไว้นะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมมาสุ่มตรงนี้ด้วยนะครับก็
นี่ตามเลย แล้วยังไม่มี pickaxe เลย
สามารถมาสุ่มได้สองครั้งนะครับจะสุ่มตอนไหนก็ได้แล้วแต่จะสุ่มตอนสุ่มตอนไปไม่ได้นะครับต้องต้องแอบก่อนแล้วค่อยกลับมาสุ่มอ่าแล้วก็จะมีความท้าทายนิดนึงนะครับ
โอเคครับผม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
สิบ
ไป go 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 อันนี้ระดับบวกแปดสิบนะครับไม่ได้โกงอย่างใดนะครับ <laughs> คิดว่ากูไม่เห็นนะเพื่อน คิดว่ากูไม่เห็นเหรอ เกมเป็น survival ที่แย่มากโอ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยไม่โชคดีโอ้ยหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไม่หายเฮ้ย แกคิดว่าฉันไม่เห็นงั้นเหรอ นี่แกอิงเมื่อกี้โชคดีมากเว้ยได้ได้ lucky block ที่คุมดำมา
โอ้โอ้โอ้
ไปไหนไปไหนไปไหนจะไปไหนมีบล็อกด้วยมันมีบล็อกมันมีบล็อก
เกมจบเร็ว
<laughs> เอ้ยอย่าบอกนะว่ากลับไปสุ่มไม่ ไม่แกไม่ได้สุ่มหรอกนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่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 เก็บเอ้า
เออจบเร็วจังวะไม่เห็นนาน
เออจบเลยจังวะเพื่อน
ไม่เห็นนานเลย <chuckles> ไม่เห็นนานเลยอะ
ไม่เห็นนานอย่างที่คิดเลยเฮ้ยแต่สนุกดีเนาะตื่นเต้นว่ะกูแบบตอนที่กูแอบแบบคือแบบมือสั่นเลยนะเว้ยเพราะแบบไม่ได้เล่นอะไรกดดันกดดันอย่างนี้นานอ่ะ <laughs> แล้วถือว่าเป็นการชนะไปก็ไม่ได้โกงนะครับแต่ว่าเฮ้ยโอ้โหมึงดวงแย่ด้วยเพื่อน
ไม่เห็น
<laughs> อันนี้มันคือ weakness เว้ยแบบว่า slow เดินไปโดนเนี่ย
โอ้ จริงๆมันน่าจะได้เป็นทีม
<laughs> ผมบอกแล้วดาบผมบอกแล้วดาบ lucky block อะมันโกงเนี่ยพี่อิงอะใช้ไม่เป็นนะครับดาบ lucky block อะโกงนะครับผมอ่าปุ๊บปุ๊บ
สงสัยไหมครับว่าเปิด Lucky Block แปดสิบได้อะไร
<laughs> ลองเปิดเลยดิ
เอาหายไปแล้ว
ถ้าเกิดได้ ที เอ็น ที อะ <laughs> ชาฮือมากับดวง
อัปมงคลจริง
<laughs> ยังไม่ได้บินเลยยังไม่ได้ใช้ปีกเลยอ่ะเออโอ้ยอยากใช้ปีกมากกว่าเพื่อน <laughs> ยังไม่ได้ใช้ปีกอ่ะก็โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมหากทุกคนชอบนะครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับผมกดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับตอนวันนี้พวกเราขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะครับผมวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ๆนี่มีดอกไม้มาให้ดอกไม้มาให้
ถ้าใครอยากให้มี อี พี สองนะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับสนุกมากเลยเดี๋ยววันหลังเราจะทำใส่ challenge แล้วก็ใส่ mod ไปเพิ่มเนาะพี่อิงเนาะเพื่อความมันหน่อยอ่าเพื่อความมันกว่านี้แล้วเราจริงๆเราอาจจะมีแบบว่าซอมบี้ที่มันแบบอยู่ตอนกลางวันได้นะครับอ่านะครับผมลองใส่เพื่อให้แบบเพื่อให้การเอาตัวรอดมันยากกว่าเดิมนะครับ
อืมความสมอง
<laughs> แต่จริงสำหรับผมนะเว้ยถ้าเป็นผมผมเป็นพี่อิงนะเว้ยผมจะแอบที่สูบก่อนนะครับอย่างน้อยแบบ hunter จะเสียเวลาขึ้นมากนะครับก็ก็แล้วแต่ความคิดนะครับมาไปไปละ
โอ้
<laughs> โคตรโชคร้าย